ตอนนี้ก้มมา โอเค เดินมาเป็นรองนะ เอาใหม่โทษ cross body ดีมากอ่ะเป็นรองนะเป็นรอง
อืม
เป็นรองนะเป็นรองเป็นรองอยู่ cross body
เฮ้ยสวยสวย
สองสาม
โอ้เทรนเนอร์หอบแล้ว นักมวยไม่อ้าปากเลยเทรนเนอร์หอบแล้ว สองสามเอ้ย นี่ combo combo โอเค